มาดูคุณยายกำลังจะเตรียม พื้นที่ปลูกผักนะคะ ที่ข้างร้าน มันก็เมื่อก่อนนี่จะเป็นตอไม้ค่ะ ตอสะเดา แล้วก็มีตอมะพร้าว ก็มาดูแล้วตอมะพร้าวผุพอดีกำลังเป็นปุ๋ยที่ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ร่วนซุยมากๆเลย ตรงนี้คุณยายต้องเอาดิน ก็ให้เด็กเอาดินมาได้หนึ่งถังแล้วค่ะ ก็ จะต้องเอาดินมาปิดพวก ที่มันเป็นเศษไม้ทั้งหลายนี้ ปิดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็จะเอา ดินมะพร้าวผุพังนี้โรยข้างหน้า ตอนนี้ต้องปรับสภาพพื้นผิวก่อน มันยังเป็นหินก็มี ก็คงจะทับ หินนี่เดี๋ยวก็จะ แต่ว่าเสียดายพื้นที่ปลูก เราจะทับหินไปเลยหรือเปล่าดีไหม แต่ว่าก็ไม่อยากทับก็อยากดึง เคลื่อน เลื่อนหินตรงนี้ออกมาแล้วก็เป็นสถานที่ปลูกไปหมดเลย เนี่ยอันนี้ต้องได้เอาออก <coughs> เห็นไหมคะ อันนี้เป็นช่วงเป็นริมริมที่อยู่ริมรั้วค่ะ เพียงแต่ว่าเราปรับเมื่อก่อนนี้ก็จะเอาพวกใบไม้แห้งมาลง มันก็จะกลายเป็น ปุ๋ยไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าใบไม้แห้งนี้มัน อาจจะ เขาเรียกว่าปริมาณเยอะ เวลามันย่อยสลายแล้วมันก็จะยุบเยอะ เราก็เลยต้องเอาดินมา ดินมาใส่ข้างหน้า เออ ใส่ ใส่ไปเลย อืม เราก็จะไปเอาดินตาม ที่เราเคยทำไว้ในกระถางแล้วมีต้นไม้บ้างแล้วตายบ้าง เราก็จะไปเอาดินตรงนั้นมา นี่คืออย่างน้อยต้องให้มีดิน เอ่อ มีหน้าดินนี้มาลงซะก่อนทับพวก ใบไม้ต้นหญ้าทั้งหลายนี้ต้องมีดิน ปะหน้าซะก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินถุงนี้ทับลงไปอีก <coughs> พอเอาดินถุงทับลงไปข้างหน้า มันก็สามารถปลูกผักได้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มีแดด แดดถูก มีแดดถูกทั้งวันนี้ก็ผ่าน ผ่าแดดประมาณ แดดก็จะ เขาเรียกว่าลงมา หาผักหาต้นไม้ที่เราปลูกนี่ประมาณ อย่างน้อยก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ของทั้งวันนะคะ ก็ถือว่าปลูกต้นไม้ได้ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แดดสวยมากเลย แดดสวยงามมาก แล้วก็จะปลูกไปเรื่อยๆ คุณยายก็พยายามสั่งรดดินนะคะ แต่ว่า มันน่าจะยังเปียกแฉะอยู่หรือเปล่า เขาก็ ยังไม่มีใครรับสายค่ะ ก็เลยให้เด็กมาใจร้อน ก็เลยให้เด็กมาขุดเอาดิน ที่มีอยู่ตามกระถางตาม เนี่ยท่อคอนกรีตอย่างเงี้ย ที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็เอามา ดินเมื่อก่อนเราผสมลงในท่อดินนี่ก็ดำนะคะ เป็นดินดำเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ดินดีมาก ดินยังอยู่ในสภาพดีอยู่ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวให้เด็กเกลี่ย ปิดพวก แถวนี้จะปลูกต้นไม้สวยงามมากเลยค่ะ เพราะมันมีแต่ กิ่งไม้ต้นไม้ที่ผุพัง โอ้ยอดสะเดาขึ้นแล้ว งามมากเลยอะไรอีก โอ้ต้นมะขาม ยอดสวยมากเลยค่ะ ก็มีต้นมะขามกับสะเดาขึ้น ตรงนี้เราก็เลยตัด เพราะว่าอยู่ริมถนนนะคะ อยู่ริมถนน อืม ตัดตามห่างๆไปก็ได้ เออ เอาก็เอามา นี่แหละ เราต้องการดิน กะว่าจะซื้อดินสักสองรถมาลง ก็ไม่มีคำตอบก็เลย เอา แก้สถานการณ์อยากปลูกเร็วๆ อย่างน้อยก็มี ต้นเบี้ย หรือว่า เบี้ยเนี่ยเราก็อาจจะหาซื้อได้เนาะ เบี้ยผัก เสร็จแล้วดินพร้อมเนี่ยก็ลง ปลูกได้สวยงามนะคะ น่าจะเป็นที่ที่ปลูกผักได้งดงามมากที่สุดเลย แถวเนี้ย เพราะว่ามันมีแดด แดดส่องถึง แต่ว่าตรงนี้เราก็เสียดาย ว่ามีหิน แต่ว่าก็เอาไว้เป็นทางเดินเนาะ ทางเดินมาเก็บผักก็โอเคแล้ว ก็ได้แค่นี้ก็พออยู่พอกินแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้อง มีที่ป้องกันไก่ เพราะตอนนี้เรามีไก่เกิดขึ้นมา เยอะแล้วประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบตัวแล้วค่ะ เราก็ต้องหาที่ เป็นกำบังไก่ อยู่ด้านในนี้นะคะ ตรงริมคอนกรีตด้านในเนี่ย บังไก่เอาไว้ ปล่อยข้างนอกเอาไว้ค่ะ บังข้างในไก่ก็เข้าไม่ได้ เพราะข้าง ข้างนอกนะจะเป็นที่สูงค่ะ เห็นไหมคะ รั้วก็จะสูง เอ่อ รั้วตรงนี้ที่อยู่ข้าง เห็นไหมคะ ก็จะมีความสูงค่ะ สูงจากพื้นดินขึ้นมา ก็น่าจะประมาณเมตรหนึ่ง ถ้าเราปลูกต้นไม้งาม เราก็ป้องกันไก่ข้างในได้ แต่ตรงนี้เราจะ ไม่ป้องกันคน คนก็สามารถ ถ้าใครจะ เขาจะแอบขโมยเนี่ย เขาก็สามารถหยิบ เก็บพวกผักไปได้เลย เพราะเป็นทางเดิน ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คุยกันไว้แล้ว
เท่นะครับ
เออ เอาเท เอาริมริมนี้ไปเลยลูก เทริมนี่แหละ เออ เพราะว่าจะปลูกริม ตามกระถาง ตามที่เราไม่มีต้นไม้นะ เอาใช้ได้เลย เทใส่ได้เลย เนี่ย เราก็จะ มีเมล็ดพันธุ์ผักเยอะค่ะ ขอเตรียมสถานที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณยาย ก็จะมาทำให้ดูว่า ตรงนี้จากเนื้อที่พื้นที่ซึ่งมัน ไม่น่าดูขรุขระนะคะ ไม่เรียบร้อยนี่ต่อไปก็จะ ปรับมาเป็นแปลงผัก ที่สวยงามให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณยายจะดูเด็กที่เขาขนดิน ว่าจะไปเอาดินตรงไหนบ้าง ที่จริงเนี่ยมันเรามีดิน เขาเรียกว่าดินรากไผ่อยู่ ดินรากไผ่นี้คุณสมบัติคือปลูกอะไรก็งดงามมากที่สุด เพราะว่าเป็นดินที่มี ปุ๋ยมี เขาเรียกว่านอกจากปุ๋ยก็คือเขาจะมีความเป็นออกซิเจนเนี่ยในดินเยอะ เป็นดินที่ร่วนซุย เป็นดินที่โปร่ง นะคะ ดินรากไผ่ คุณยายก็จะมีไผ่ ปลูกไว้ด้านริม รั้วด้านทิศตะวันออกนี่เยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้ รากไผ่นะเขาก็ยังมีน้ำแฉะๆอยู่ก็เลย เอ่อเอาดินที่อื่นมาก่อน นู่นแหละให้เราขยายไปด้านหลังนู้น นะมีอีกต่อกันไปด้านโน้น เราก็จึงจะเอารากไผ่นี้มาลง แต่ตอนนี้ขอปลูกตรงนี้ก่อน นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะมา เอ่อ ทำคลิปให้ดูว่าคืบหน้าไปสวยงามอย่างไร สวัสดีค่ะ